เอ๋ยราชาโจรสลัดแต่เรือใบแมรี่มันเอาไปแล้วต้องเจอ Pop Pop Boat ของเราซะหน่อย mock up เรือโจรสลัดไม่เน้นวัสดุแพงๆขอถูกและแล่นได้แรงเป็นพออุปกรณ์หลักๆก็ไม่มีอะไรมากกระป๋องกล่องนมหลอดและเทียนเจ้าประจำเริ่มต้นต้องทำการผ่าตัดกระป๋องให้เป็นแผ่นสักประมาณ 6x18 เซนติเมตร พับครึ่งและตัดฝั่งหนึ่งออกสัก2เซนติเมตร พับต่อไม่รอแล้วนะ แต่พับคราวนี้ต้องพับติดกาวดินน้ำมันให้มิดชิด พร้อมเสียบหลอดเข้าไปในกระป๋อง อุดรูให้หนาแน่นกันพิษแล่นเข้าสู่หัวใจ แค่จะเทสดูว่ามีน้ำจะเข้ารูเครื่องยนต์ของเราหรือเปล่า ว่าแล้วก็ไปต่อตัดกล่องนมแบ่งครึ่งแนวยาวเพื่อจะทำเป็นตัวเรือและห้องเครื่อง เจาะรูตรงท้องเพื่อสอดหลอดลงไปข้างใต้ หักงอข้อหลอดได้โดยเอากระป๋องเหล็กไว้ในตัวเรือ ก่อนจะออกเดินทางอย่าลืมบรรจุน้ำใส่ไว้ในกระป๋องเตรียมเทียนออกไปล่องด้วย เท่านี้กองทัพเรือก็ตามป๊อปป๊อปโจรสลัดไม่ทันแล้ว แต่โอ้ยแต่โดนจับไปอีกแล้วแกเป็นใคร
เราจะมุ่งหน้าสู่แครายเรือของนายพร้อมยัง
พร้อมแล้วนี่ไงเรือของเรา
เฮ้ยเรือลำเล็กแบบนี้มันนั่งได้สองคนได้ยังไงมันต้องเรือลำนี้ย่า
มาแล้วเพื่อนจ้าโกโกแมรี่ที่เพื่อนอยากได้
ฮ่าฮ่าฮ่า ไปลอยเรือกัน
ไป เรือปกติแล้วมันไม่มีเทียนนี่
ใช่ เรือที่เรารู้จักมีเป็นเรือดีเซลใช้น้ำมันแต่อันนี้ต้องใช้ไฟจุดไฟตรงนี้
รู้จักเรือเป็นแบบว่าเรือใบมันมีเสา ใบเรือแล้วมันก็ใช้ลมให้มันไปข้างหน้าถ้าลมแรงมันจะแล่นเร็ว ถ้าลมไม่แรงก็จะแล่นช้า
เรือบังคับใช้สัญญาณที่ส่งจากรีโมทเพื่อที่จะทำให้เรือนั้นขยับไปได้มอเตอร์จะสามารถทำให้ใบพัดหมุนได้เรือจึงสามารถแล่นเข้าไปด้านหน้าได้
แต่อันนี้น่าจะใช้แค่แรงลมอย่างเดียว
ฉันคิดว่าใช้ไฟมากกว่านะ
อาจจะใช้ทั้งสองอย่าง
ลอยได้
ลอยได้แต่มันไปทางที่มั่วมาก
เพราะมันโดนลมพัด
ไป ก็ไปอยู่
ลำนี้ไม่ใช่เรือใบแต่เป็นเรือไอน้ำเพราะว่าไม่มีเสาธงไม่มีเสากระโดงเรือและใบเรือมีแต่เทียนกับ
ท้องเรือมันมีเหมือนหลอดเลยอ่ะ
มันเป็นหลอดกับเทปที่ติดอยู่
หลอดมันติดกับอันที่เหมือนใบเรือ
หลอดมันมีสองอันสองอันนั้นมาติดกับอันนี้
มันน่าจะเอาไว้ทำอะไรสักอย่าง
น่าจะเอาไว้ใส่น้ำด้านในนะ
ลองใส่ไหม
ให้เรายกหลอดขึ้นมาตั้งขึ้น แล้วก็ให้เทน้ำลงไปในท่อและทำจนกว่ามันจะเต็ม
แล้วมันจะรู้ได้ไงว่ามันเต็มแล้วอ่ะ
ถ้าน้ำมันล้นออกมาจากฝั่งนี้แสดงว่ามันเต็ม เต็ม
เต็มแล้วเต็มแล้ว
เดี๋ยวเราจะต้องจุดไฟ
โอเค เรือเล่นแล้ว
ให้เรือไปเล่นไปแล้วนี่
ใช่เรือมันเล่นแล้วเนี่ย
ไฟมันเผากระป๋อง
ใช่แล้วมันก็
มีฟองออกจากท้ายเรือ
มันเล่นไปหลายรอบมากเลยอะ
เสียงป๊อก
ป๊อกแป๊ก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 
ไปเร็วๆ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 ๆของเราแซง
ไปเร็ว
แซงไปอีก ไปเร็วๆ
ไปเร็วๆไปเร็วๆไปเร็ว
แซงหน่อยสิแซงหน่อยแซง
เร็วๆไปเร็วๆไปเร็วๆ
เร็วอีก
ไปเร็วๆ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 แซงหน่อยแซงหน่อย เย้
ครั้งนี้เป็นเรือของเล่นที่แล่นได้ ครั้งต่อไปต้องสร้างเรือของจริง จะได้ออกไปหาขุมสมบัติอย่างวันพีซให้ได้ ถ้าสังเกตดีๆ ดูก็รู้ว่าเรือป๊อปป๊อปเนี่ยมีกลไกที่ทำให้เคลื่อนที่ไปง่ายนิดเดียว เพราะเมื่อเราเติมน้ำเข้าไปทางหลอดให้น้ำเข้าไปอยู่ในหม้อน้ำหรือคือส่วนกระป๋องพับด้านในเรือ แล้วต่อด้วยการจุดเชื้อเพลิงใต้หม้อน้ำจนความร้อนจะทำให้น้ำเดือด แล้วดันผนังกระป๋องที่เป็นสังกะสีให้ขยับขึ้นลง และดันน้ำให้ออกมาทางท่อ เรือจึงวิ่งไปข้างหน้าพร้อมกับเสียงป๊อปป๊อปจากการขยับขึ้นลงของสังกะสีนั่นเอง ในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม หลักการของเรือป๊อปป๊อปมีการนำมาใช้ประดิษฐ์เครื่องจักรไอน้ำหรือยานพาหนะหลากหลายเลย เช่น เรือ รถยนต์ รถไฟ และเริ่มมีการใช้ถ่านหินเป็นเชื้อเพลิงแทนไม้ ส่วนในโลกของเราก็มีพลังงานความร้อนที่ถูกนำมาใช้งานได้หลายประเภท อย่างเช่น พลังงานความร้อนใต้พิภพ ซึ่งเกิดจากความร้อนที่มีอุณหภูมิสูงถึง 5,000 องศาเซลเซียส ในภาคเหนือของประเทศไทยได้ใช้หลักการนำน้ำอุณหภูมิสูงใต้พิภพขึ้นมาแยกสิ่งเจือปนออก เกิดเป็นแรงดันไอน้ำไปหมุนกังหันเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า ส่วนน้ำที่ไหลออกจากกังหันจะถูกทำให้เย็นลงจนมีอุณหภูมิต่ำและใช้ในการอบแห้งพืชผลทางการเกษตรได้อีกด้วย อือหือ เจ๋งสุดๆ หากชอบคลิปของเล่นสนุกๆ และได้สาระจริงๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Be STEAM กันไว้นะ